สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่อยู่เห็นเบื้องหน้านี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ หลวงพ่อสงฆ์แห่งวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย จังหวัดชุมพรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ จะมีรูปหลวงพ่อสงฆ์แล้วมี อักษรกำกับเลยนะครับ หลวงพ่อสงฆ์ นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษ 2539 นะครับ แล้วก็มียัน นะครับ เหรียญนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอท่านผู้ชม ไม่เจ็บ ไม่จน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ